มาข่าวที่ทำให้ฉันน้ำตาแตกเมื่อเช้านี้หน่อยแล้วกัน เมื่อคืนน่ะร้องไห้ไปแมตช์หนึ่งแล้ว
อ้าว มันมีข่าวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ แล้วตอนเช้าอ่ะมานั่งทำข่าวอยู่ดีๆ แล้วอเล็กก็ถามว่า เธอทำข่าวอะไรวันเนี้ย
อืม
กำลังจะเล่าข่าวให้ฟัง น้องร้องไห้เลยให้ทายว่าข่าวอะไร ก็คือสองตายายในวิดีโอที่ปรากฏใน TikTok หลายๆที่นะคะ เป็นภาพของคุณตากับคุณยายที่เขาแบบอายุแก่มากแล้วแหละ น่าจะประมาณ 70-80 ได้แล้วแหละอ่ะเขามาเจอกัน
อืม
แล้วก็เป็นภาพที่คุณยายเนี่ยกำลังร้องห่มร้องไห้ แล้วก็แบบเหมือนทุบไปที่แบบแขนคุณตา อารมณ์เหมือนแบบน้อยใจหรืออะไรสักอย่างจากเนื้อเรื่องนะคะ ที่เราได้ไปอ่านมาเนาะ ก็คือคุณตาคุณยายเนี่ยตอนสมัยที่หนุ่มๆสาวๆเขาเคยแต่งงานกัน ซึ่งแต่งงานกันได้วันเดียวคุณตาก็ต้องออกไปรบ
เอ้า
สงครามโลก เหมือนเรื่องนี้จะเกิดประมาณปี 1940 หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันก็ประมาณนั้นแหละ
อืมอืมอืม
ซึ่งคุณตาก็ต้องออกไปรบ และก่อนรบเนี่ยคุณตาก็บอกกับคุณยายว่ารอก่อนนะ ฉันจะรอดชีวิตกลับมา อย่าเพิ่งมีใครนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คุณยายเขาก็ยึดมั่นตามคำสัญญาเลย คุณตาก็ออกไปรบไปนั่นนี่ แล้วระหว่างสงครามนะคะ มันก็เกิดปัญหาหลายอย่าง ซึ่งคุณยายก็ต้องย้ายบ้านหนีสงคราม
อืมอพยพแหละเอาง่าย
ซึ่งแกก็ อพยพแหละ หนีไปหลายที่มาก หลังจากที่สงครามเริ่มสงบลงคุณตาก็กลับมาหาคุณยายที่บ้าน ซึ่งก็หาไม่เจอ
ๆอ้าว
ซึ่งคุณตาก็คงคิดว่าแบบฉันก็ต้อง move on ได้แล้วแหละ เพราะคุณยายก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแล้วอะคุณตาก็ไปมีครอบครัวใหม่
อ่าอ่า
ก็มีชีวิตใหม่เขาก็ move on เขาก็คงแบบชาตินี้กูคงตามคุณยายไม่เจอแล้วแหละ
move on อ่า อืมอืมอืม
เขาก็ไปมีเมียใหม่ แต่งงานใหม่ มีลูก มีหลานเต็มบ้านเต็มเมือง แต่ในขณะเดียวกันคุณยายอยู่ตัวคนเดียว และรอคุณตามานานถึง 54 ปี โดยที่ไม่มีรักครั้งใหม่เลย เขาอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่เคยมีแฟนใหม่ไม่มีอะไรทั้งนั้น แล้ววันหนึ่งเหมือนคุณยายเนี่ยไปออกรายการโทรทัศน์
อืม
เหมือนอยากตามหาคุณตาว่าง่ายๆ แล้วคุณตาก็ได้เห็นข่าวนี้ แล้วเขาก็เลยเดินทางไปหาคุณยาย มันก็เลยกลายเป็นภาพที่เราเห็นในวิดีโอนั่นเองว่าคุณยายก็แบบร้องห่มร้องไห้ว่าทำไมแบบถึงทำแบบนี้ทำไมไม่ตามหาฉัน ซึ่งคอมเมนต์เขาก็เป็นไปในทางเดียวกันว่าแบบสงสารคุณยายนะ คุณยายแบบแกรอมาคนเดียวมาตั้ง50กว่าปีอะในขณะที่คุณยายรออยู่นั้นคุณตากลับมีครอบครัวมีลูกมีหลานมีความสุขแล้วแต่คุณยายกลับโดดเดี่ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ร้องไห้กัน
อืมอืมอืม อืม อ๋อ
แต่บางคนก็บอกว่าคุณตาเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ตั้งใจจะตามหายายจริงๆ ถ้าเกิดจะตามจริงๆอ่ะมันก็ต้องเจอกันแล้วสิอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนที่มีรักแท้เหมือนรักแท้มีแค่ฝ่ายเดียวก็คือคุณยาย
อืม
แล้วหลังจากที่คุณยายได้เจอคุณตาแล้ว คุณยายเขาก็เสียชีวิต เห
อ๋อ
มือนแกแบบรอเพื่อที่จะเจอจะร้องอีกแล้ว
อาเหมือนอันนี้อะเหมือนแบบขุนแผนออกไปรบแล้วบอกมีคนมาบอกว่าเอ้ยขุนแผนตายแล้ว
โอ้ ใช่
move on ดีกว่าอย่างงี้หรือเปล่าไม่แต่ว่าเอาจริงแบบเรื่องตามหาพี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารนี่แหละเทคโนโลยีสมัยก่อนไงเพราะว่าเขาบอกว่ามัน1940ก็ช่วงสงครามโลกใช่ไหมแล้วผ่านมาแล้ว50กว่าปีก็มันก็ยังเป็นช่วง50 ปี
อุ๊ย ใช่ มันไม่มี LINE ไม่มี WhatsApp ไม่มีโซเชียลเหมือนทุกวันนี้ไงสมัยก่อน
อืม ใช่การเดินทางก็ยังจะลำบากมันก็จะตามหากันยากอยู่แหละแล้ว
ใช่
ไม่มีบันทึกอะไรไว้ด้วยแบบเฮ้ยคนนี้หมู่บ้านนี้ย้ายไปไหนใครมาจากหมู่บ้านไหนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบยากจะยากหน่อยหนึ่งแหละ
เออ เขาก็บอกว่าเหมือนคุณยายเนี่ยรอตาอย่างเดียวเลย ความเป็นรักแท้ของคุณตาเลย
อาๆๆ
พอหลังจากที่เขาได้เจอคุณตาแล้ว คุณยายก็ ละสังขารไปเลยสิคะอะไรอย่างเงี้ย
อา อืมๆๆละสังขารไม่ใช่พระ
อ๋อเหรอนั่นมัน
ละสังขาร
ปรินิพพานไปเลยสิคะ
อ๋อเสียชีวิตน่ะ
ลองเป็นอีซอมบี้หน่อยสิ ผัวไปรบ3
ทำเป็นอะไร
วันกูมีแล้วค่ะผัวใหม่ค่ะไม่รอหรอกค่ะชีวิตต้องเดินหน้าค่ะ
เขาไปรบ3 วันเขายังไม่ถึงที่รบเลยนะ 3 วันเนี่ยเขายังนั่งรถอยู่เลยนะ
ใช่ ผัวกลับมาอีกทีคือซอมบี้มีลูก 3แล้วค่ะ
<chuckles> โธ่ นี่คุณขุนนางวันทองเลยนี่หว่าบอกว่าขุน่แผนตายเอากระดูกหมามาล่อก็เชื่อ
ใช เออ <chuckles>
<chuckles>